ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมมารูยาม่า ยี่สิบสาม ลานเมจิกสตาร์ทนะฮะเหมาะกับผู้สูงวัยแล้วก็แม่บ้าน เหมาะกับผู้สูงวัยและแม่บ้าน เดี๋ยวดูว่ามันใช้งานง่ายอย่างไรนะฮะ ตัวนี้เอาไป สามพันหกร้อย รวมจัดส่งนะครับพี่น้องครับ เบนซิน สอง จังหวะ ยี่สิบสาม ซีซี รุ่น บี ซี ยี่สิบสาม เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น ก็มาจากนี่แหละ นี่แหละ มือเร่งนี่แหละ ปากเป็ด พวกผมเรียกมันว่าปากเป็ดนะฮะ มันกดแว้นได้นะ ถ้าใครจะเร่งค้างก็ใช้ตัวนี้นะ แต่ต้องล็อกนี่ให้แน่น ล็อกให้แน่นมันจะเริ่มฝืดเร่งค้างได้นะครับ อันนี้เบิ้ลเร่งเดิมๆจากญี่ปุ่นนะ ของแถมจะมีใบมีดบังหญ้าสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ประมาณสักสี่โลสี่นะฮะ ไม่หนักมาก อ่า ไม่หนักมากนะครับ สีสวยสีฟ้า สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ ป๊อกแป๊กนี่ เปิดดันขึ้นบน อ่า วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ ดันโชคไปข้างหน้า ปั๊มแยกน้ำมัน อ่ะ พี่หุด ลากแล้วก็ปล่อยครับ อ่า อีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็โชกกลับมา แค่นั้นพี่น้อง มันติดง่ายนะ อ่า ดับเครื่องก่อน อ่า สตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่ง ลากแล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ มันจึงเหมาะมากเลยกับผู้สูงวัย แล้วก็มือใหม่ หรือว่าผู้หญิงตัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ตอนนี้ก็อะไหล่ค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็อะไหล่ไม่แพงนะ มีประกันตามหลังให้สี่เดือนนะฮะ แล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานด้านอะไหล่ เผื่อพี่หาตัวไหนไม่ได้อะไรเงี้ยมาเบิกที่เราได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ง่ายเบามากด้วย แล้วก็ติดง่ายนะฮะ เอาอีกทีนึง เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ลากแล้วก็ปล่อยนะฮะ ไม่ต้องกระตุกนะฮะ เห็นไหมฮะ ติดง่ายไหมครับ โอเค เผื่อใครสนใจก็สั่งได้เลยพี่ สามพันหกร้อย รวมส่ง สวัสดีครับ